ตายไอ้โง่ทำเฮียอะไรทำเฮียอะไรมาน้อยไปไอ้ควาย
ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับ
เฉินมาไปดิเฉินมาไปดิ
เกี่ยวครับ
ดูดูดูไปไหนควายไปไหนไปไหนไปไหน
เหงาไหมเหงาไหมครับ
ไม่ครับ
อย่าอยู่เป็นเพื่อนถ้าเหงาอ่ะ
ไม่เหงาครับ
แต่ผมเหงาดิ
ผมว่าคุณเหงามากกว่านะ
ใช่ผมเหงาไหม
พี่ดำจีบหญิงอีกแล้ว
กูยังไม่ได้ทำที่อะไรเลย
คุณผู้หญิงชื่อคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
คนสวยค่ะ
ว่าทำไมพี่ดำมัน เอ้า
ไม่ตอนกูมากูไม่รู้ชื่อเขาแต่มองข้างหลังเห็นแล้วว่าสวยแค่นั้น
กูมองข้างหลังเห็นแล้วว่าสวยแค่นั้น
พี่รวมบ้าน
ตาไก่ใจเย็นเด้อ
ไม่น่ามีอะไรละมั้งกูว่า
เห็นว่ารวมบ้านเนี่ยครับเพื่อนน่าจะอุ้มอยู่
อุ้มศพเข้าบ้านไม่ใช่เหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อนอุ้มอยู่พี่เพื่อนอุ้มอยู่
ไม่อยากอุ้มศพอะอยากอุ้มคนได้ไหม
โอ้
หยอกเล่น
พี่ไอ้เหี้ยผมเห็นรถกระพริบว่ะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
มาแล้วพวกมันมาแล้วมาแล้วรถเต็มเลย
มาแล้ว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 
อย่าอะไรอย่าอะไร
อย่าแย่งกันเล่นกันเกินไปนะเว้ยพวกเรา
หมอออกก่อนไหมหิ้วศพออกก่อนไหม
เปมไอ้เปมอยู่ไหนกูกูเปม
นี่กูอยู่ขวามือ
ไอ้เราขโมยตีตีไป
มันจะไปเอาอาวุธ
มาแล้วมาแล้ว
มึงการมันเข้าไปเอาอาวุธด้วยข้างใน
ลงแล้วนะมันลงแล้วนะ
เฉยได้ไหนเฉยได้ข้างใน
คอมโบคอมโบคอมโบคำใจคอมโบคำใจคอมโบคำใจ
มีแค่สกอตระวังระวังดีจีเข้ามาหยิบอาวุธนะครับระวังดีจีเข้ามาหยิบอาวุธนะ
เฮ้ยดีจีมาข้างหลัง
ดีจีดีจี
ดีจีข้างบนดีจีข้างบน
ข้างหลังดีจีเข้าบน
ให้มันลงมาให้มันลงมาปรับลงมาปรับลงมา
ลงมาแล้วลงมาหนึ่งตัวลงมาหนึ่งตัว
ไม้เล่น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 
ลงมาเล่นเลยลงมาลงมาอีกตัวนึงตัวนี้ตัวนี้
ลงไปไหนโง่มาเลยไอ้โง่
บังลงไปบังลงไปบังลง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 
ตาย
ไอ้โง่
มันมีจุดนอกแทงมันตอนมันเก็บตอนมันหยิบอาวุธดิแทงมัน
งงไอ้แวนถอย ทำเฮียอะไรทำเฮียอะไรมาน้อยไปไอ้ควาย
ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไอ้โง่ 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 กูกู อะไร อะไร โอ้เจ็บเลย หมัดนี่โคตรเจ็บเลย
ไปเลย
นี่หลังเข้า
เฮ้ยมึงเก็บตัวข้างในกูดักนอกให้
มานี่ปากเพื่อนกู มานี่งง
ไม่งง
ตีพื้นเป็นงง
ไม่งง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  ทำไมต้องงงอ่ะ
มึงกะโหลกไอ้โง่
เออ อุ้ยไอ้คนเก่งไม้ไอ้คนเก่งไม้
ก็เก่งจริงไอ้ควายมาดิ
ก็มาดีก็มาดีโง่ไอ้
เฉินมาดิเฉินมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดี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 ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
ไม่เกี่ยวครับ
ดูดูดูคน
ไปไหนควายไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไหน
นี่มันหมาไอ้เหี้ย
ไปไหนไปไหนมาไอ้ควาย
นี่มันหมาไอ้ควายนี่มันหมา
นี่มันหมาก็ไม่มีของไอ้ควายเหี้ย
ทำเหี้ยอะไรทำอะไร
แปลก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 
มีแต่จำนวนก็เตะมีแต่จำนวน มีแต่จำนวนไอ้ควายมีแต่จำนวน
เหี้ย
เออเอาเลย
พี่ต้องเอาต้องเอาพี่เฉินพี่เฉินไล่ขวาไปไล่ขวาไปไล่ขวาไปผมเล่นขวาเล่นจากขวาเล่นจากขวา
เฮ้ยตัวนั้นตัวตัวหล่นเก็บเก็บขวาดิเก็บขวาดิเก็บขวาดิ
เก็บขวาเก็บขวาเก็บลึกเก็บลึกทะลุเก็บลึก
ตัวนี้ฟังเอาเลย
เพราะอย่าถมไปฝั่งนู้นนี่ฝั่งซ้ายอีกฝั่งซ้าย
ผมเล่นเป็นฝั่ง เฮ้ยพี่พี่ดำระวัง
โทษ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 
เฮ้ยตำรวจตรงนี้คนนึง
โอ้ยลุกดิไอ้เหี้ย นอนนานนึงอ่ะ
โอ้ยเจ็บ โอ้ยตาย สวยพี่
ลงมาลงมาลงมา
ทะลุทะลุก่อนทะลุก่อนผมทะลุก่อน
ไหนก็ได้นะขอหน่อยแล้วกันตำรวจ โอ้ตำรวจไม่มีอะไรเลยนี่หว่า อุ้ย โอ้โหยัดแม่กระบอกตำรวจโคตรแรงไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เกียร์ กูมาช่วยมาช่วยกูบ้างอ่ะเฮ้ย
มาช่วยกันโถมข้าก่อน
เออกูมาแล้ว
ยิงอยู่ ยิง ตีไปเร็วเร็วเร็วตีไป
เจ็ดแม่กระบอกโคตรแรงปั๊มเลือดไม่ทันไอสัตว์
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
กระบอกฟาดดอกแปดสิบเลยเหรอวะ
ไม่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 
ช่วยจอหน่อยพี่เฉินขวามือช่วยจอหน่อยแจ็คช่วยช่วยช่วยจอหน่อยขวามือ
แป๊บนึงแป๊บนึง เอ ดีซื้อไหนวะเนี่ยต้องคราฟเหรอเฮ้ยพี่เอดีป่ะช่วยเพื่อนหน่อยกูโคบให้
ดำใจเย็นเพื่อนดำเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นต้องรอหน่อย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ยื้อเวลาเดี๋ยวเพื่อนตอนนี้เราเราต้องใช้เวลา
ไม่เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังต่อยกูแล้วลุมโถมด้วย
ยิงโอ้โหเยอะสมุก
มึงยิงไหวเปล่ามึงยิงไหวเปล่ามึงยิงไหวเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นขวาให้
เชี่ยตายพี่ควันระเบิดควันไป
มึงยิงไปเรื่อยมึงยิงไปเรื่อยกูเปิดให้มึงยิงไปเรื่อยยิงไปยิงไป
ครับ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 
ยิงไป ตัวขวาเจอตัวขวา
ระเบิดควันเต็มไปหมดเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยอย่าตีเรามีสมองอย่าตีอย่าตีเล่นฉลาดน้องเล่นฉลาด เขาดมไปเขาดมไป
เย็ดแม่อะไรวะเนี่ย ปั๊มยาไม่ขึ้นอีก แม่แล้วป่าสมมติบนรถละข้างไงวะไอ้เหี้ย
บ้านข้าง
ของอยู่
ไอ้สัตว์พวกมึงก็ดูดิ
สุดขาวร้านเขียวไอ้สัตว์
ต้องบ้าคัง
อยากจะบอกว่า จับไม้แม่งฆ่าคนง่ายกว่าจับปืนอีก